Say again, please.
Are you ready?
สวัสดีครับ วันนี้เกี่ยวกับ Tree of savior นะครับ ก็หลายๆคนสงสัยว่าเกิดเรื่องการอัพ Class เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาคลายข้อสงสัยกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดทาง ซี เอ็ม Leslie นะครับ เขาก็บอกว่า เอ่อ participate เนี่ย ก็เออคือคนที่จะคัดเลือกเข้าไป Closed Beta ครั้งนี้ก็จะมี หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็เขาพยายามให้ได้มากที่สุด ก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เขาก็จะประกาศอีกที confirm อีกทีว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค เรามาดูถึงตรงนี้นะครับ เข้าไปที่เว็บของ three เอ่อ T O S เอ่อ nexon dot com นะครับ ที่ game info slash character นะครับ ในกฎของเขาเนี่ย ก็จะบอกว่า เอ่อ ไม่สามารถเปลี่ยน class rank ที่สี่เนี่ยเป็นคลาสเดิมได้ อย่างเช่นสมมุติว่าเนี่ยเราที่ Swordsman นะครับ เราเลือก Swordsman ครั้งแรก rank แรกเนี่ย มันมีสี่ rank นะ แล้วเราเลือก <coughs> Swordsman ที่ rank rank ที่หนึ่งอะครับ แล้วก็พอถึงช่วงกำหนดเลเวลเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น Swordsman อีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะ พอ rank ที่สามเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น Swordsman ปุ๊บ เราจะไม่สามารถ เปลี่ยนเป็น Swordsman ใน rank ที่สี่ได้อีกแล้ว ก็เพราะว่ามันเป็นตามกฎที่ว่าไอ้มันเปลี่ยนได้แค่สามคลาสมากที่สุดนะครับสาม Circle เอ่อส่วนอาชีพเอ่ออีกกฎข้อหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเราเลือก Swordsman ใช่ไหมครับคลาสแรก แล้วคลาสที่สองเนี่ยเราไม่ได้เลือก Swordsman เราเปลี่ยนเป็น Highlander เลยเนี่ย ก็จะไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนเป็น Swordsman ได้อีกนะครับ ก็คือถ้าเกิดจะเล่นคลาสไหนเนี่ยก็ต้องเล่นเรียงกันไปเลย แล้วก็เช่นกันนะครับ อ่ะ เราเลือก Swordsman ก่อนใช่ไหม rank แรกใช่ไหม แล้ว rank ที่สองเนี่ย เราเปลี่ยนเป็น Highlander ส่วน rank ที่สามเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็น Highlander เนี่ย เราไปเปลี่ยนเป็น Hoplite เนี่ย เราจะไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนเป็น Highlander ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ Highlander มันจะเป็นสีเทา โอเค ดังนั้น เอ่อ ถ้าจะเล่นสมมุติว่าถ้าเราอยากได้ skill ของ Swordsman ใช่ไหมครับ เราก็ควรจะเล่นทั้งสาม rank ไปเลยทีเดียว แล้วก็ส่วน rank ที่สี่เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นก็ได้ เขาบอกว่าน่าจะมีถึงห้า rank นะในขั้นต่อไปเพราะว่า มันยังไม่อัปเดตถึงขนาดนั้นนะ มันยังเป็นแค่ CBT ครั้งแรกอยู่ โอเค อ่ะ จะแนะนำอะไร เมื่อกี้บอกว่าถ้าจะเล่นเนี่ย ควรจะเล่นทั้งสาม rank ไปเลยเพื่อให้ skill เนี่ยมันแรงขึ้น ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น rank เดิมใช่ไหมครับ มันก็ skill อ่ะมันจะไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันจะสามารถ up level ให้มันเพิ่มความแรงได้มากยิ่งขึ้น ส่วน โอเค สมมุติถ้าไม่อยากเล่น Swordsman ต่อเนื่องกันทั้งสาม rank เนี่ย สมมติเราอยากเล่น Highlander ก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือเปลี่ยน Class สองเป็นไฮ เอ้ย rank สองเป็น Highlander rank ที่สามก็เป็น Highlander rank ที่สี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Highlander ได้อีก เพราะว่ามันยังไม่เกินกฎของการเปลี่ยนคลาสเกินสาม rank นะครับ ซึ่งก็ใช้กับทุกอาชีพแหละครับ ไอ้กฎนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ก็อธิบายสั้นๆคร่าวๆนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง ไอ ดี ก็ยังไม่มีที่แน่ชัดว่า ถ้าเกิดเรามี ไอ ดี ของ Nexon แล้วเนี่ย แล้วเราเข้าไป เอ่อ กดร่วมชิง โค้ดเบต้า ไอตัว เอ่อ โค้ดเนี่ย มันจะเป็นต้องไปยืนยันอีกครั้งหรือเปล่าว่าเราได้เป็นคนที่เข้าไป test ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องรอดูวันที่ ยี่สิบเก้า ฮะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วนี่ก็รอว่าเขาจะเคลื่อนไหวกันยังไงเนาะ เอาเป็นว่าแค่นี้ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ น่าจะเข้าใจเนาะคลาส เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับคลาสเนี่ยมันไม่ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แต่ขอแค่ว่ากฎที่หลักๆก็คือ ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นคลาสเดิมได้ ไม่สามารถอยู่ได้เกินสาม rank อืม ก็ไปวางแผนกันให้ดีๆครับว่าอยากเล่นอาชีพไหนแล้วก็ จะได้โหดๆกันทุกคน ส่วนที่จะเล่นสาม rank ได้นี่เนี่ยในขณะนี้เนี่ยก็จะมี Swordsman โอเค อันนี้ผมสมมุติของคลาสของ Swordsman ให้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะมีไอเนี่ย ไอที่สามารถเป็น rank ที่สองเนี่ยได้เนี่ย จะเล่นได้สาม rank เพื่อจะเพิ่มความแรงของ skill ได้ก็จะมี Swordsman มี Highlander มี เปลตัสตานะครับ เปลตัสตาก็เนี่ยก็จะเปลี่ยนได้สาม rank เหมือนกัน เปิบ กับเปลตัสตาอีกครั้งหนึ่ง ผมว่าถ้ามีมันน่าจะมีคลาสที่ห้าเร็วๆนี้แหละ ใน CBT ครั้งที่สองน่าจะมี โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็จะติดตามมาให้ชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็ไปก่อนนะครับ